เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นายยศวัฒน์ ภูวรัตน์เลิศคุณ นายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้ว ได้รับแจ้งจากประชาชน มีรถจักรยานยนต์ตกลงไปข้างทาง ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบนถนน 332 แยกเจเกษมพล หลังได้รับสั่งการไปยังหน่วยกู้ชีพงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ1รายพูดจาวกไปวนมา อายุประมาณ 35 ปี เป็นชาวกัมพูชา นอนอยู่ในร่องระบายน้ำ พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโนสีแดงเทาหมายเลขทะเบียนคควายต่อเต่าททหาร 833 จังหวัดระนอง ในสภาพพังเสียหาย พลเมืองดีช่วยกันนำขึ้นมา ก่อนส่งรักษายังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ สอบถามผู้บาดเจ็บทราบเพียงว่ากำลังจะกลับบ้าน เพราะว่าใกล้เวลาล็อกดาวน์ ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วก่อนเสียหลักลงข้างทาง เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว